และอย่างที่เราได้เห็นภาพแกนนำของพรรคชาติไทยพัฒนามารวมตัวกันเนี่ยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิด
ครับ อา
ของคุณประภัตร โพธสุธนเนี่ยนะคะครบ 74 ปีนะคะวันนี้ก็มีการเปิดบ้านให้คนรักทั้งหลายเนี่ยเดินทางเข้ามาอวยพรวันเกิด
อืม ครับ
โอ้ผู้สื่อข่าวบอกว่าบรรยากาศนี่ก็อบอุ่
อา
นคับคั่งนะคะอย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละค่ะนี่คือคนที่เดินทางมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณประภัตรนะคะวันนี้เปิดบ้านทรงไทยจัดงานวันเกิดครบรอบ 74 ปี 1 สิงหาคมนี่ค่ะ
อืม
บรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่นนะคะมีทั้ง
คืออายุเท่าคุณทักษิณแล้วยังเกิดใกล้กันด้วยนะเออ
ก็บอกว่าแหมเมื่อสักครู่ที่ไปเจอกันเพราะแหมอายุก็เยอะด้วยกันทั้งคู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเนี่ยค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะก็มีทั้งประชาชนข้าราชการในพื้นที่คนที่เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งทางการเมืองในยุคต่างๆนะคะก็มีการทำบุญไหว้พระก่อนนะคะแล้วก็คนที่เดินทางมาก็มีทั้งกระเช้าดอกไม้ผลไม้นำมาอวยพรนะคะคุณประภัตรเองเนี่ยทักทายกับผู้ที่มาร่วมงานนะคะบอกว่าการเปิดบ้านจัดงานวันเกิดเนี่ยทำมาตลอดทำมา
ครับ ใช่ อืม
48 ปีแล้วนะคะแต่ว่าท่านอายุ 74 นะแต่ว่าอันนี้ทำมา
อืม ครับ
40 กว่าปีแล้วอาจจะเว้นบางช่วงที่ถูกเว้นวรรคทางการเมืองแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานนะคะเพราะแสดงให้เห็นถึงความรักความปรารถนาดีที่ยังมีให้กับกันนะคะส่วนคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคคุณกัญจนาศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคและสสของพรรคเองก็เดินทางมาร่วมอวยพรนะคะคุณวราวุฒิเนี่ยบอกว่าการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทุกวันแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็คือความรักความห่วงหาอาทรที่ครอบครัวศิลปะอาชากับครอบครัวโพธสุธนมีให้กับกันตลอดมานะคะ
อื ม
ทุกปีของวันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยก็จะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนายประภัตรเพราะตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็คือคุณบรรหาร
ครับ
ยังอยู่เนี่ยก็ส่งความรักความปรารถนาดีมาให้กันตลอดนะคะ
อา
วันนี้คุณพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยคุณประภัตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสาหลักของพรรค
อืม
และมั่นใจว่าพรรคจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะส่วนคุณกัญจนาเองก็เชื่อว่าคุณประภัตรจะช่วยพยุงพรรคไปถึงจุดสูงสุดที่มุ่งหวังและไปถึงจุดหมายนั้นได้ในวันที่ไม่ไกลค่ะ